อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 จุดเปลี่ยนฟอร์มแย่ 5 การตัดสินใจที่ผิดพลาดของเอริค เทนฮาก 1. ทิ้ง DKR เลือกโอนาน่า เทนฮากโน้มน้าวให้สโมสรควักเกือบ 50 ล้านปอนด์เพื่อซื้อองเดโอนาน่าจากอินเตอร์มิลาน เหตุผลสำคัญเพราะนายด่านรายนี้ตอบโจทย์ระบบการเล่นของเขาได้มากกว่า DKR DKR คว้ารางวัลนายด่านยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลที่ผ่านมา แต่กลับโดนมองข้ามจากเทนฮาก สุดท้ายเขาก็เลือกไม่ขยายสัญญาใหม่จนกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์อยู่ในเวลานี้ ถึงแม้ DKR จะทำผิดพลาดหลายครั้งก็ตาม แต่เจ้าตัวก็ยังเป็นโกลที่ไว้วางใจได้ โดยเฉพาะเรื่องประสบการณ์และไหวพริบความว่องไว ข้อเสียของเขาคือใช้เท้าไม่เก่ง ซึ่งแท็กติกของเทนฮากต้องการให้สร้างเกมขึ้นมาจากแดนหลัง นั่นเป็นเหตุผลที่ทีมเลือกจะตัดขาดกับนักเตะ ตอนนี้สำหรับสาวกเรดอาร์มี่ต่างโหยหาความเหนียวหนึบของ DKR เพราะโอนาน่านอกจากจะเล่นพลาดจนทำให้ทีมเสียหายแล้ว ทุกครั้งที่คู่แข่งยิงตรงกรอบ เปอร์เซ็นต์บอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายมีสูงเลยทีเดียว 2. ทำให้แม็กควายกลายเป็นแพ้รับบาป แม็กควายได้ลงเล่นตัวจริงในฤดูกาลนี้แค่เกมเดียวในศึกคาราบาวครับ ซึ่งแมนยูคว่ำพาเลซได้อย่างสุดยอด พร้อมยังเก็บคลีนชีทได้ด้วย จะว่าไปแล้วตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ เทนฮากไม่เคยได้ไว้วางใจศักยภาพของเซนเตอร์แบ็กค่าตัวแพงที่สุดในโลกเลย เขาเลือกใช้งานลาเฟวารานกับลิซโดมาติเนสหรือวิกตอร์เดเดเลฟ ทั้งที่ผลงานของนักเตะเหล่านี้ย่ำแย่เหลือเกิน การที่เทนฮากปฏิบัติกับแม็กควายอย่างนั้นเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าเขาไม่เคยเชื่อมั่นในตัวนักเตะรายนี้เลย และยังบ่งบอกถึงนิสัยดื้อรั้นและความดื้อด้านของเทนฮากอย่างชัดเจน ถ้าเทนฮากไม่คิดให้โอกาสหรือเชื่อมั่นในตัวแม็กควายก็ควรปล่อยนักเตะออกไปตั้งแต่ช่วงตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์ ไม่ใช่ยื้อให้แนวรับรายนี้มานั่งตบยุงอยู่ในซุ้มมานั่งสำรอง 3. พลาดเซ็นดีแคนไรท์ หากแมนยูเป็นทีมที่มีอนาคต แล้วทำไมเทนฮากจึงไม่สามารถโน้มน้าวดีแคนไรท์ให้ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ สุดท้ายนักเตะเลือกย้ายซบอาร์เซนอล ซึ่งเป็นหนึ่งในคู่แข่งลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกของผีแดง จริงๆแล้วเรดเดวิลจำเป็นต้องหากองกลางพลังหนุ่มเข้ามาเสริมแกร่ง แต่ดูเหมือนว่าเทนฮากจะไม่คิดแบบนั้น เขาชื่นชอบที่จะใช้งานคาเซมิโร่กับคริสเตียน เอริกเซน ซึ่งอายุอานามรวมกันแล้วก็ปาเข้าไป 62 ปี แม้ว่าสตาร์ชาวบราซิเลียนกับแข้งเลือดเดนมาร์กจะเป็นผู้เล่นที่เก่งก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าความยอดเยี่ยมของพวกเขามันผ่านพ้นไปแล้ว ดังนั้นการพลาดคว้าตัวดีแคนไรท์มาร่วมทัพ ทำให้การวางรากฐานที่มั่นคงในการสร้างทีมของเทนฮากยากลำบากมากยิ่งขึ้น โดยถ้าจะอ้างว่าไม่มีงบประมาณในการทุ่มซื้อก็อาจจะเป็นเรื่องจริง แต่ถ้าหากเทนฮากอยากได้นักเตะจริงๆ ก็ต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อดึงเข้ามาเสริมแกร่งให้ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมทำ 4. ยกบูโน่เป็นกัปตันทีม หลายคนอาจตั้งคำถามว่าเทนฮากคิดอะไรอยู่ ทำไมเลือกบูโน่เฟร์นันด์เป็นกัปตัน เพราะการเป็นผู้นำทัพผีแดงต้องแสดงออกถึงความรับผิดชอบมหาศาล แต่คุณสมบัตินี้ไม่เคยมีอยู่ในตัวของสตาร์ชาวโปรตุเกส เฟร์นันด์ไม่มีความใกล้เคียงกับภาวะผู้นำมากพอ หนึ่งในแมตช์ที่ยืนยันสิ่งนี้ได้เป็นอย่างดีก็คือพฤติกรรมของเขาในเกมที่โดนลิเวอร์พูลถลุงไม่นับญาติ7ประตูเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งนักเตะแสดงเห็นถึงการเล่นแบบถอดใจและไม่สู้ โดยเขาก็ยังคงแสดงให้เห็นทัศนคติแบบนั้น เวลาที่ทีมตกอยู่ในสถานการณ์เป็นรองคู่แข่ง สิ่งเดียวที่แฟร์นันด์มักทำได้ดีแต่ไม่ค่อยมีประโยชน์คือการบ่นไปเรื่อย ไม่ว่าจะบ่นผู้ตัดสิน หรือแสดงสีหน้าผิดหวังเวลาที่ทีมเล่นกันพลาด แทนที่จะพูดกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม ลองนึกภาพกัปตันที่ยิ่งใหญ่แมนยูไม่ว่าจะเป็นไบอัน ร็อบสัน เอริก คันโตนา รอยคีน โรเฟอร์ดินานด์ และเวรูนี่ จะเห็นได้ชัดว่าทัศนคติผู้นำมันช่างแตกต่างจากแฟร์นันด์มากจริงๆ 5. วิจารณ์ซานโชต่อหน้าสื่อ หนึ่งในสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่เคยทำคือการวิจารณ์ลูกทีมต่อหน้าสื่อ เพราะเรื่องภายในควรจบภายในห้องแต่งตัว แต่เทนฮากกลับมีความคิดที่แตกต่าง และได้สร้างประเด็นเดือดกับเจดอนซานโชให้ชาวโลกได้รับรู้ อย่างที่ทราบกันดีว่าหลังจบเกมแพ้อาร์เซนอล เทนฮากให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่ตัดชื่อซานโชออกจากทีมเพราะนักเตะซ้อมไม่ดี งานนี้คู่กรณีใส่ชื่อออนไลน์ตอบโต้โดยบอกว่าตัวเองตกเป็นแพะรับบาป หลังจากนั้นสโมสรกับเทนฮากยังได้ลงโทษห้ามซานโชร่วมฝึกซ้อม และยังห้ามใช้สิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงรับประทานอาหารกับทีมชุดใหญ่ โดยต้องไปซ้อมและกินอาหารกับเยาวชน เหตุผลก็เพราะสตาร์ชาวอังกฤษวัย 23 ไม่ยอมขอโทษ จนถึงตอนนี้เรื่องราวความวุ่นวายระหว่างซานโชกับเทนฮากก็ยังไม่ได้บทสรุป แว่วๆมาว่ามีความเป็นไปได้ที่แมนยูจะขายนักเตะออกไปในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ ไหนว่าปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นจากการที่เทนฮากเลือกวิจารณ์นักเตะต่อหน้าสื่อ แทนที่จะเป็นการพูดคุยกันภายใน สุดท้ายกลายเป็นเรื่องราววุ่นวาย จนส่งผลกระทบกับผลงานของทีมตามไปด้วย โรมาโน่ยืนยันแมนยูสนคว้ากองหลังเลเวอร์คูเซ่นเสริมทัพ ฟาบิโซ โรมาโน่นักข่าวคนดังอิตาลีออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจจะยื่นข้อเสนอคว้าตัวเยเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาฮอลแลนด์ของเลเวอร์คูเซ่นไปเสริมแนวรับ ซัมเมอร์ที่ผ่านมาฟิมปงเคยตกเป็นเป้าหมายของเอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้ว แต่ไม่สามารถยืนยันข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมให้กับเลเวอร์คูเซ่นพิจารณา และดาวเตะวัย 22 ปี ก็ตัดสินใจขยายสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นต่อไปจนถึงปี 2028 อย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโน่ยืนยันว่าแมนยูยังคงติดตามสถานการณ์ของฟิมปงอย่างต่อเนื่อง แต่ต้องเจอคู่แข่งอย่างบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนที่อยากได้ตัวเลือดแบ็กดัชรายนี้เช่นกัน โรมาโน่กล่าวว่าเยเรมี่ฟิมปงเป็นผู้เล่นอีกคนที่อยู่ในความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเลเวอร์คูเซ่น หลังจากที่อยู่ในข่ายพิจารณาของแมนยู แต่ไม่ใช่แค่ในซัมเมอร์ที่ผ่านมา บาร์ซ่าก็จับตามองฟิมปงเช่นกัน ในกรณีที่พวกเขาไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับเจ้าคาเซโล แต่คาเซโลก็เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขาเสมอ ปัญหาฟอร์มฝืดของมาคารัชฟอร์ดที่ส่งผลกระทบถึงแนวรุกแมนยู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างน่าผิดหวัง มาคารัชฟอร์ดฟอร์มตกจากปีที่แล้ว และเอริกเทนฮากกำลังเจอปัญหาในแนวรุก ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทัพของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ กำลังเผชิญกับการเริ่มต้นฤดูกาลที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 1989 หลังจากต้องพบกับความพ่ายแพ้ไปแล้ว 4 จาก 7 เกมที่ลงสนาม หลายคนมองว่าส่วนหนึ่งที่แมนยูผลงานไม่ดีนั้น มาจากมาคารัชฟอร์ดหัวหอกทีมชาติอังกฤษ ซึ่งฟอร์มร้อนแรงเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ด้วยการซัดไปถึง 30 ประตูจาก 56 เกมรวมทุกรายการ แต่กลับไม่สามารถต่อยอดมาถึงซีซั่นนี้ได้ หลังซัดไปเพียงลูกเดียวจาก 9 เกมรวมทุกรายการ แรชฟอร์ดเพิ่งจะกลายเป็นนักเตะที่มีรายได้สูงสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเขารับค่าเหนื่อยจำนวน 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หลังจรดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่เป็นระยะเวลา 5 ปีเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ฟอร์มการเล่นในเวลานี้ของเจ้าตัว มันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคาดหวัง ปัญหาของแมนยูที่ชัดเจนที่สุดคือ ไม่สามารถหาคนมายิงประตูแทนที่แรชฟอร์ดได้ในช่วงที่เขาฟอร์มตก โดยดาวยิงวัย 25 ก็ไม่ใช่กองหน้าที่ยิงประตูแบบถล่มทลายแทบทุกซีซั่นอยู่แล้ว และมักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เสมอ หลังจากกลับมารับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลโลก 2022 เมื่อเดือนธันวาปีที่ผ่านมา แรชฟอร์ดมีสถิติสุดยอด ยิงไปถึง 17 ประตูจาก 19 เกมรวมทุกรายการ ซึ่งเป็นผลงานที่ทำให้เจ้าตัวลืมฝันร้ายจากซีซั่น 2021-2022 ที่ยิงไปเพียง 5 ประตูจาก 32 เกม หากย้อนกลับไป 22 เกมหลังสุดในทุกรายการ แมนยูพ่ายไปถึง 9 เกม เสมอแค่ 1 เกม และชนะ 12 เกม ขณะที่ผลงานของแรชฟอร์ดตลอด 25 เกมล่าสุด ยิงได้แค่ 5 ลูก โดยตัวเลขดังกล่าว แสดงเห็นว่าทีมของเทนฮากกำลังเจอปัญหา ความเหนื่อยล้าอาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ฟอร์มของแรชฟอร์ดถดถอยลงไปในช่วงท้ายซีซั่น หลังจากไปช่วยอังกฤษในศึกฟุตบอลโลก ซึ่งหลายคนก็ไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของเจ้าตัวมากนัก แมนยูกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากฟอร์มของแรดฟอร์ด รวมไปถึงปัญหาทางวินัย จากบรรดาแผงแนวรุกอย่างเจดอนซานโชที่โดนตัดชื่อออกจากทีมชุดนี้ไปแล้ว ขณะที่แอนโทนีถูกพักงานชั่วคราว หลังพัวพันกับคดีทำร้ายร่างกาย นอกจากนี้นักเตะใหม่อย่างเมสันเมาท์กองกลางชาวอังกฤษและลาสมุสฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กที่เพิ่งย้ายเข้ามา ต่างก็โชคได้รับบาดเจ็บ จนต้องพักไปนานหลายสัปดาห์ ทำให้ขาดความต่อเนื่องในการลงสนาม และขาดความเข้าใจในแท็กติกการเล่น